มันเป็นการเชิญนะครับดังนั้นเนี่ย เมื่อท่านไม่มานะครับท่านก็จะไม่ได้รับโอกาสในการที่จะชี้แจง แล้วก็ต้องย้ำว่าท่านจะส่งใครเนี่ย มาชี้แจงหรือมาตอบคำถามแทนไม่ได้จะมาบอกว่าผมเนี่ยไปนั่งอยู่ในหัวใจเขาแล้วก็รู้ทุกอย่างเนี่ย ไม่ได้นะครับต้องเป็นคุณธรรมนัสเท่านั้นต้องเป็นคุณนฤมลเท่านั้นต้องเป็นคุณวราเท่านั้นต้องเป็นคุณวรภัคเท่านั้นที่จะมาตอบคำถามเรื่องนี้ได้
ถ้าหากไม่มาครั้งที่สองเนี่ย step ขั้นตอนต่อไปจะทำยังไง
เดี๋ยวคงต้องคุยกันในกรรมาธิการนะครับแต่ผมยืนยันว่าส่วนตัวผมเองผมไม่ได้กังวลว่าท่านจะมาหรือไม่มานะครับเพราะผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มันไม่ใช่วาระของประเทศไทยอย่างเดียวมันเป็นวาระระดับโลกไปแล้ว แล้วก็บุคคลที่ท่านไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยนะครับมันไม่ได้ถูกเฝ้าระวังแค่เฉพาะในประเทศไทยแต่เป็นการเฝ้าระวังนะครับจากหน่วยงานระดับโลกท่านอาจจะคิดว่าท่านสามารถอยู่เหนือกฎหมายไทยได้กฎหมายไทยอาจจะทำอะไรท่านไม่ได้แต่โปรดให้รู้ไว้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใหญ่ระดับโลกดังนั้นเนี่ยท่านไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากความยุติธรรมนะครับที่ ทั่วโลกเนี่ยเขาพร้อมที่จะจัดการเนี่ยอย่างแน่นอนดังนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าการทำหน้าที่ของผมก็ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาท่านมาให้ข้อมูลกับเราอย่างตรงไปตรงมาข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูกนำไปใช้อย่างเป็นประโยชน์แต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่มานะครับท่านก็ต้องตอบคำถามต่อสังคมตอบคำถามต่อพี่น้องประชาชนว่ากับเรื่องแค่มาช่วยยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างนายเบนสมิธนะครับกับ ร้อยเอกธรรมนัสกับท่านนฤมลกับคุณวรากับ กับคุณวรภัคเนี่ย แค่ลำพังเท่านี้ท่านยังไม่มาชี้แจงไม่มาตอบคำถามเนี่ยประชาชนเขาจะมองอย่างไรท่านก็ลองพิจารณา ดูเสียเองแล้วกันครับ
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าถ้าหากมีชื่ออะค่ะจากนักการเมืองในคณะรัฐมนตรีที่มีสอเสืออะไรอย่างนี้ชอช้างก็มีชอช้างคราวนี้เนี่ย
ก็ช้าง
ถ้ากล้าที่จะเปิดชื่อก็เปิดได้เลย
คือจริงๆมันไม่จำเป็นต้องมาท้าว่าเปิดชื่อหรือไม่เปิดชื่ออะไรทั้งสิ้นนะเพราะผมเชื่อว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ย เขามีข้อมูลหมด นะครับ อ่าผมยกตัวอย่างเช่นที่บิ๊กโจ๊กใช่ไหมฮะเอ่อ ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับกับพี่น้องสื่อมวลชนในหลายๆโอกาสเนี่ย แล้วก็พูดชื่อชอช้างเนี่ย ถามว่า ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน เขามีข้อมูลคนเดียวหรือเขาก็ไม่ได้มีข้อมูลคนเดียว พี่น้องตำรวจอีกจำนวนมากก็มีข้อมูล ผมเชื่อว่าท่านผบตรก็มีข้อมูล แต่คำถามก็คือทำไมถึงยังเงียบอยู่ ทำไมถึงยังไม่มีการดำเนินการอะไร จริงๆทำไม เราต้อง ให้ภาระการพิสูจน์หรือความเสี่ยงเนี่ยมันกลายเป็นฝ่ายค้านทำราวกับว่าเครื่องมือของฝ่ายค้านมีมากกว่าฝ่ายบริหารอย่างนั้นแหละ จริงๆเนี่ยผมคิดว่าถ้าท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้หูหนวกตาบอดเนาะ ผมคิดว่าท่านเองเนี่ยนะครับก็ควรที่จะเอาสิ่งที่ฝ่ายค้านพยายามนำเสนอเอาสิ่งที่เจ้าหน้าที่รัฐของต่างๆไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือคนในปัจจุบันเนี่ยพยายามนำเสนอไปแก้ปัญหาผมว่าจะเป็นประโยชน์ที่สุดส่วนตัวผมเองผมยินดีให้ความร่วมมือกับท่านนายกนะครับถ้าเกิดว่าท่านนายกจะเชิญผมนะครับไปพูดที่ ไปให้ข้อมูลกับท่านเนี่ยที่คณะกรรมการที่ท่านตั้งขึ้นมาเนี่ยผมยินดีอยู่แล้วผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับเช่นเดียวกันเมื่อกรรมาธิการความมั่นคงขอความร่วมมือจากท่านบ้างให้ท่านมาให้ข้อมูลกับเราในการที่เราจะได้มีการสอบข้อเท็จจริงเนี่ยผมก็คาดหวังความร่วมมือเช่นเดียวกันผมพูดตรงนี้นี่ผมยินดีไปนะครับแต่ว่าก็หวังว่าท่านจะยินดีมาที่กรรมาธิการเช่นเดียวกันก็พูดกับพี่น้องสื่อมวลชนอย่างนี้ว่าจริงๆผมไม่ได้เชิญแค่เฉพาะท่านธรรมนัสหรืออะไรนะครับผมเชิญท่านนายกด้วย นะครับผมเชิญท่านอนุทินด้วยแต่ผมเชิญผมเชิญท่านมาเนี่ยในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการที่มีการตั้งขึ้นใหม่เพื่อที่จะนำไปสู่การปราบปรามสแกมเมอร์
ในการเชิญกรรมาธิการเชิญครั้งนี้เนี่ยจะมีคนจะจะเชิญคนที่ที่ที่อยู่เหนือกว่าคุณวรามาด้วยไหมคะ
อยู่เหนือกว่าคุณวรา
เพราะว่าอาจจะมีการเชื่อว่าลมก็น่าจะมีข้อมูลแล้วแหละว่าเส้นสาย
หมายถึงหมายถึงเรื่องของสแกมเมอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆผมเชิญบุคคลมาค่อนข้างเยอะนะครับแบ่งออกเป็นทั้งหน่วยงานรัฐนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวบุคคล อย่างท่านนายกที่ผมเชิญมาเนี่ยก็คือในฐานะของคณะกรรมการที่มีการตั้งขึ้นมาแล้วก็อยากจะติดตามความคืบหน้าท่านนายกบอกว่าเป็นวาระแห่งชาติแล้วเราก็อยากจะรู้ว่าวาระแห่งชาติเนี่ยมาได้ไกลขนาดไหน รวมไปถึงหน่วยงานตำรวจนะครับไม่ว่าจะเป็น ไซเบอร์ไม่ว่าจะเป็นสันติบาลนะครับอย่างกรณีของเบนสมิธเนี่ยก็มีการสอบข้อมูลอยู่ในสันติบาลด้วยเราก็มีการเชิญเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าหนึ่งในข้อมูลที่เราได้รับมาเนี่ยคือมันคือทางคุณเบนสมิธเนี่ยเขามีการขอสัญชาติไทย แล้วได้ปรากฏว่ายังไม่ได้รับแล้วก็มีการตีกลับไปให้ทางสันติบาลเราก็ต้องการข้อมูลเหมือนกัน นะครับว่าอ้าวแล้วคุณไปเจออะไรล่ะทำไมคุณถึงตีกลับใช่ไหมอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่สำคัญผมยืนยันนะครับว่าวันนี้เราพยายามที่จะสอบข้อเท็จจริงแล้วมันไม่ได้มีแค่เฉพาะเบนสมิธที่เป็นเป้าหมายของการสอบข้อเท็จจริงแต่ยังรวมไปถึงนายยิมเลียกนะครับซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญเช่นเดียวกันวันนี้ก็มีตัวละครที่ไปเชื่อมกับนายยิมเลียกกับธนาคาร บี ไอ ซี นะครับอยู่หลายๆตัวละครดังนั้นเนี่ยเรากำลังสอบข้อมูลเหล่านี้แล้วเราก็คาดหวังว่าหน่วยงานของรัฐบาลเนี่ยนะครับจะทำงานเสียทีถ้าเกิดว่าหน่วยงานต่างๆไม่ทำงานแล้วมาบอกว่าก็เปิดมาเลยท้าออกมาเลย คือเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของที่เราจะมาท้าทายกันนะครับแต่มันเป็นเรื่องของการที่เราเองอยากจะเห็นการแก้ปัญหาในเรื่องของสแกมเมอร์อย่างจริงจังเสียทีนะครับวันนี้เนี่ยนะครับปัญหาเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยที่เป็นความท้าทายของรัฐบาลเนี่ยหนึ่งในเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือความเชื่อมั่น ประชาชนจะเชื่อมั่นยังไงฮะตราบใดที่คนระดับรองนายกรัฐมนตรีนะครับยังถูกตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะมีมีความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงนะครับกับแก๊งสแกมเมอร์อยู่
เรื่องของนักการเมืองชอช้างนะครับเมื่อวานบิ๊กโจ๊กท่านก็บอกด้วยว่ามีข้อมูลบางส่วนที่ตรงกับข้อมูลที่คุณโรมมีด้วย
ครับ
หลังจากนี้อาจจะมีการพิจารณาเชิญมาให้ข้อมูลในชั้นของกรรมาธิการ
หมายถึงเชิญนักการเมืองชอช้างเหรอฮะ
ชอช้างเนี่ยครับผม
คือจริงๆผมว่า จับเลยก็ได้นะ คือมันไม่จำเป็นต้องมาคือจริงๆนักการเมืองชอช้างเนี่ย หน่วยงานรัฐมีข้อมูลอยู่แล้ว แล้วมีข้อมูลเยอะด้วย แต่ทำที่ผมไม่เข้าใจก็คือว่าทำไมไม่มีการดำเนินการ
อืม
ในการเอาผิด คือตอนนี้เนี่ยมันหลายหลายตัวละครเนี่ยนะครับ คือ สามารถดำเนินการได้ทันที
ครับ
ที่ผมแปลกใจก็คือว่ามีผลประโยชน์ได้เสียอะไรกัน นะครับทำไมถึงไม่ยอมดำเนินการ วันนี้สิ่งที่ผมพยายามโฟกัสก็คือเราเนี่ยไม่ได้อยากจะมาจัดการกับปลาสุปลาสร้อยแล้ว เราเนี่ยอยากจะเอาตัวที่มันเป็นตัวสำคัญนะครับของอาชญากรรมข้ามชาติ
อืม
ประเด็นก็คือว่าทำไมตัวสำคัญของของอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยถึงไม่มีการดำเนินการจัดการ โอเคชอช้างก็ใหญ่ระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ว่ามันก็มีใหญ่กว่า
แล้วจะสาวถึงไหมใหญ่ขนาดนั้น
เนาะ สาวถึงอยู่แล้วฮะไม่งั้นทางการสหรัฐอเมริกาเขาดำเนินการได้ยังไง
แต่รัฐบาลเนี่ยค่ะจะกล้าแตะจะกล้าทำ
ประเด็นของผมก็คือว่า สหรัฐอเมริกาอังกฤษเขาอยู่ไกล ทำไมทำไมเขาสามารถดำเนินการได้ ประเทศไทยอยู่ใกล้แค่นี้ทำไมเราดำเนินการไม่ได้ไม่ใช่ว่าประเทศไทยไม่มีข้อมูลนะครับ แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าเรามีข้อมูลและมีเยอะด้วย แล้วก็รู้ไม่ใช่แค่ว่าฝั่งนู้นเขาเป็นใคร ไม่ใช่แค่รู้ว่าต่างชาติมีใครบ้าง แต่รู้แม้กระทั่งว่านักการเมืองไทยคนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์อย่างไรบ้างทำไมไม่ดำเนินการทำไมไม่จัดการ
แสดงว่าหลักฐานที่มี
นักการเมืองใหญ่ๆจริงๆเนี่ยมีอยู่
มีหลายคน
สองสามคนไหมคะ
มีมี
ใหญ่ใหญ่ใหญ่จริงๆ
ก็มีมีแต่ใหญ่จริงๆฮะใหญ่จริงๆใหญ่มากฮะ
หลักฐานที่เชื่อมโยง
อยู่ในครม.ชุดนี้ไหมครับที่บอกว่าใหญ่จริง
หลักฐานที่เชื่อม
ก็ในคอรมอชุดนี้ก็หลายคนก็รู้กันอยู่แล้ว นะฮะ
หรือว่าที่รัฐบาลยังไม่ขยับเพราะว่ากลัวจะไปกลัวจะไปเกี่ยวขาหรือว่ากลัวจะไป
คือตอนนี้ผมนั่งนับคือมันจะเกินเจ็ดแล้ว นะนั่งนับ อีกรอบเนี่ยมันบางคนไม่เป็นนักการเมืองก็มาเป็นนักการเมืองแล้ว ใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าโดยสภาพเนี่ย ความเกี่ยวพันกับสแกมเมอร์ที่มันอยู่ภายในประเทศและเป็นผู้มีอำนาจเนี่ย เออมันมีจริงๆนะครับแล้วแล้วแล้ว เออมันทำให้นี่คือเป็นหนึ่งในต้นตอของปัญหาที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยกำลังกลายเป็นศูนย์กลางของการฟอกเงินของแก๊งสแกมเมอร์ระดับโลก นะครับผมเองเนี่ยเป็นห่วงตรงนี้ แล้วมากไปกว่านั้นเนี่ยสิ่งที่ผมเป็นห่วงประการถัดมาเนี่ย ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า state capture หรือการถ้าผมแปลเป็นภาษาไทยก็คือทุนเทายึดประเทศ วันนี้เนี่ยเราเห็นเงินสีเทาเหล่านี้นะครับเข้ามาซื้อห้างร้านกิจการต่างๆของคนไทย เข้ามาตั้งธุรกิจแข่งกับคนไทย นะครับมากไปกว่านั้นนะครับเงินเหล่านี้นะครับได้กลายเป็นส่วนหนึ่งนะครับของเงินของผู้มีอำนาจที่จะเอามาใช้ในการแข่งขันทางการเมืองเพื่อยึดอำนาจของรัฐแล้วนำไปสู่การใช้อำนาจของรัฐเพื่อปกป้องบรรดาทุนสีเทาทั้งหลาย วันนี้เนี่ยเรากำลังเจอกับทุนสีเทายึดประเทศไทย แล้วครับ
แสดงว่าตอนนี้ทางที่คุณโรมบอกว่าสามารถออกจับจับได้เลยหลักฐานที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีมีครบอยู่แล้ว
มีก็ไปดูเส้นทางการเงินได้เลยนะครับคือส่วนใหญ่เนี่ยมันเทคนิคมันไม่ได้มันไม่ได้ยากนะครับเส้นทางการเงินเนี่ยมันก็จะเป็นตัวพิสูจน์ปัญหาก็คือว่าวันนี้ปปงเนี่ยทำอะไรอยู่ ทำไมปปงนะครับคือปปงเนี่ยวิธีการทำงานของเขาเนี่ยผมผมไม่สามารถเข้าใจน่าจะเป็นประเทศเดียวในโลกใบนี้อะฮะที่ทำงานได้เฉื่อยชาขนาดนี้ คือเขาทำงานแบบ ตั้งรับมากนะครับแล้วก็ไม่ทำงานเชิงรุกคือจะต้องรอให้มีการดำเนินการโดยตำรวจก่อนอะไรต่างๆซึ่งผมคิดว่าถ้าทำกันแบบนี้สุดท้ายมันก็จะเกิดการยักย้ายถ่ายเทนะครับของบรรดาทรัพย์สินต่างๆที่พวกแก๊งฟอกเงินเนี่ยเขาเขามีอยู่แล้วมันจะทำให้เราไม่สามารถดำเนินการหรือจับกุมใครได้เลยอันเนี้ยผมก็อยากให้คุณอนุทินในฐานะนายกเนี่ยต้อง ต้องสั่งการให้ปปงทำงานเชิงรุกนะครับ
ตอนนี้เหมือนมีความรู้สึกว่ารัฐบาลก็เหมือนจะนิ่งไปกับเรื่องเรื่องสแกมเมอร์เรื่องปราบอาชญากรข้ามชาติ
ต้องถามว่าการที่รัฐบาลนิ่ง ใครได้ประโยชน์ แล้วถ้าเกิดว่าพวกแก๊งสแกมเมอร์ได้ประโยชน์ ใครได้ประโยชน์จากการที่แก๊งสแกมเมอร์นะครับไม่ถูกตรวจสอบ
แล้วการการที่คุณชาดาออกมาพูดว่าใช้โจรปราบโจรเนี่ยครับยังมองว่ามีมีมีนัยยะสำคัญยังไง
ก็แสดงว่าคุณชาดารู้ว่าใครเป็นโจร คุณชาดาในฐานะประธานวิปรัฐบาลรู้ว่าใครเป็นโจร คำถามก็คือคนระดับรองนายคนระดับนายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณอนุทินเนี่ย เคยเป็นรัฐมนตรีมาก็หลายกระทรวงแล้ววันนี้มาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่รู้เหรอครับว่าใครเป็นโจร ขนาดคุณชาดายังรู้เลย
แล้วโจรปราบโจรได้ไหมครับในมุม
โจรปราบโจรไม่ได้หรอกมันมีแต่โจรช่วยโจรโจรอุ้มโจร
ที่นายกว่าเขาเขาไม่เชิญเราแต่เราจะถือข้อมูลไปให้เขาเลยไหม
ขอบคุณครับ คือจริงๆเนี่ยผมผมยินดีให้ความร่วมมือ เอาตรงไปตรงมาเนาะผมยินดีให้ความร่วมมือกับรัฐบาล
หาว่าเราพูดลอยๆ
นะครับ คือผมผมยินดีอยู่แล้วผมไม่ได้พูดลอยๆนะครับ เอาว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมทำมาไม่รู้กี่เรื่องเนาะมีเรื่องไหนลอยบ้าง ดังนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าไม่ได้เป็นไม่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องลอยๆแน่ๆ อ่ามีความพยายามในการ discredit ใช่ไหมเรื่องเบนสมิธ คุณคิดว่าที่ สหรัฐอเมริกามีการยื่นร่างกฎหมาย มีการระบุชื่อทั้งยิมเลียกมีการระบุชื่อเบนสมิธ จริงๆเขาใช้ชื่อเบนจามินเมาเออร์เบอร์เกอร์เนี่ยลงไปในร่างกฎหมาย คุณคิดว่านั่นลอยหรือเปล่าล่ะ อ่ะผมถามว่าผมพูดเรื่องลียงพัฒน์มาตั้งนานเนี่ย ทุกวันนี้เริ่มมีการยึดทรัพย์แต่ยึดน้อยมากเจ็ดสิบล้านอันนั้นลอยหรือเปล่าล่ะ ผมถามว่าที่บอกว่าที่ผมพูดว่ามีนักการมีคนไทยมีนักการเมืองไทยเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วหลายๆคนออกมายุช่วยกันยืนยันเนี่ยว่ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยลอยหรือเปล่าล่ะ ทั้งหมดที่ผมพูดมาไม่ใช่เรื่องลอยทุกอย่างที่ผมพูดมาเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของชาติ วันนี้เนี่ยไอ้คนที่ต้องการ discredit ผมเนี่ย ตกลงเนี่ยคุณคือคุณได้ประโยชน์จากแก๊งสแกมเมอร์ใช่ไหมคุณได้จากประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ใช่ไหม เอาง่ายๆนายกเนี่ยจะบอกว่าผมจะจะพูดอะไรก็แล้วแต่ผมถามง่ายๆทำไมท่านถึงตัดสินใจไม่อนุมัติให้สัญชาติกับเบนสมิธล่ะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนดีจริงเขาเป็นคนที่บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสและเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ทำไมคุณถึง คุณถึงไม่ให้สัญชาติเขาล่ะ ตอบผมว่าท่านนายกตอบดีกว่า